สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมไฟต์การชกของแจ็คหน้ากากเสือครับหรือแจ็คโนนแดงยิมครับขวัญใจของศึกวันลุมพินีที่วันนี้ครับเจอศึกหนักเจอกับพันกรนักมวยเขมรเจ้าบ้านครับที่ทั้งใหญ่ทั้งยาวติดตามรับชมกันครับแจ็คจะสามารถเอาชัยชนะกับประเทศไทยได้หรือไม่ แต่ก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์จัดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันสิบแปด หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือแจ็คโนนแดงยิมครับเจอกับพันกร นักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับชกในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนดสามยกครับ นักมวยไทยของเราคือแจ็คโนนแดงยิมนี่แฟนๆมวยอาจจะเคยได้ชมผลงานมาแล้วนะครับแจ็คหน้ากากเสือ ขึ้นชกในศึกวันลุมพินีหลายไฟแล้วนะครับแฟนๆน่าจะติดตาจากการแต่งตัวครับต้องมีหน้ากากเสือขึ้นบนเวทีด้วย แจ็คมุมน้ำเงินนะครับแจ็คโนนแดงยิมครับยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ พันกรนักชกกัมพูชาครับยี่สิบสามปีครับอ่อนกว่านิดนึงครับแล้วก็สูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร พันกรที่เคยมาชกเมืองไทยนะครับใช้ชื่อว่าพันกรชอรัตนชัย ก็เป็นมวยเขมรที่มาต่อยเมืองไทยนานเหมือนกันนะครับสำหรับพันกรรายนี้ครับ แต่ชื่อชั้นในเมืองไทยนี่ยังไงก็ไม่น่าจะ สู้ทางด้านแจ็คได้ครับแจ็คขยับเดินเข้าหาครับเคลียร์เคลียร์แล้วเจาะยางไปทีครับ ยังจ้องกันอยู่ครับเพราะว่าเป็นยกแรกครับแม่มีถีบขาหน้าครับมีทำลายจังหวะตลอดครับแจ็ค แม่นี่ครับโอ้โหพอมีจังหวะนี้ก็ดีดแข้งขวาเลยครับ ขวาหน้านี่ออกได้ดีครับแล้วมีนี่ครับเนี่ยมีถีบรบกวนตลอดครับ พอพันกรจะขยับเข้าหานี่ก็ถีบขาหน้าอู้จังหวะนี้ครับแม่หมุนตัวจะเล่นท่ายากครับพันกร ถ้าปกติยังโดนกันลำบากนะครับรอรอท่ายากแล้ว ครับมีถีบบริเวณขาขวาหน้าของพันกรตลอดครับสำหรับแจ็คครับ ขยับครับนี่ครับแหมนี่มีถีบทำลายจังหวะพยายามต่อยหนึ่งสองครับพันกร แจ็คค่อยๆขยับเข้าหาครับ โยกหาจังหวะครับอู้จังหวะนี้ครับ ก็ยังโดนกันไม่เต็มนะครับ ถีบทำลายจังหวะตลอดครับกลายเป็นมวยจุกจิกนะครับตอนนั้นสำหรับแจ็คครับ นี่ครับถีบถีบตลอดครับ โอ้ ออกจุกจิกครับถีบอีกแล้วโอ้โหจังหวะจะขึ้น ขวาสูงครับแหมจังหวะมันไม่ได้ครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับพันกรนี่ดูหนากว่านะ ส่วนสูงนี่ในตามข้อมูลนี่เท่ากันนะแต่หนากว่านะตัดลำโตไปทีครับพันกร ต้องต้องบี้ครับต้องเบียดครับต่อยกับแจ็คต่อยกับมวยทรงนี้นี่ต้องเอาให้หมดครับ เพราะถ้าไม่หมดเดี๋ยวเราจะหมดเองครับ แต่ก็มีถีบทำลายจังหวะตลอดนะฮะ เชื่อแล้วครับตอนนี้พันกรจะทำไงต่อ ดูดูโอ้อยู่ดูแกโยกเอวอ้อดูดูเด้าแล้วเด้าเด้าซ้ายเด้าขวาโอ้โห พันกรนี่แกใช้ได้นะ ปิ้นออกมาครับทางด้านของแจ็คครับพันกรยังเดินครับต้องกดดันครับชกในบ้านแล้วตัวก็ใหญ่กว่าด้วย แรงปะทะก็น่าจะดีกว่านะครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับพันกร พันกรนี่มวยเขมรนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกันพันกรมุมแดงมวยเขมรนะครับ แทงหมัดไปหนึ่งทีครับ ขยับจอไม่ออกครับนี่ครับถีบ ออกแนวเป็นมวยชกยากไปเลยครับสำหรับแจ็คในไฟนี้ไปหนึ่งสองครับพันกร ยังไม่โดนครับ แจ็คพยายามจะมีลูกถีบจุกจิกรบกวนตลอดครับสับขาไปอีกทีครับเมื่อสักครู่ครับอ่าโดนทางด้านของพันกร ต่อยางคืนบ้าง กรยังโดเดินประกบครับเดินติดครับนี่ครับโอ้โหทิ้งหมัด แจ็คยังแหมชิวๆครับชกแบบชิวๆครับ ค่อยๆกดดันไปเรื่อยครับ พันกร ไล่ให้ติดมุมครับติดเชือกครับจะได้ออกอาวุธถนัดถนัดครับ อย่างก็คือตัวแจ็คครับก็จะได้ ขยับหนีไปไม่ได้ครับอู้จังหวะครับฟันโอ้โหไปยักหน้าครับแม่ เมื่อสักครู่ครับมีจังหวะครับทางด้านแจ็คครับฟันศอกขวาเข้าไปทีหนึ่งครับ แล้วพันกรเหมือนเหมือนชิวๆอ่ะเหมือนพยักหน้าเอามาดิครับมาดิครับอ่า มาดิครับก็ยกนี้จัดต่อเลยครับแจ็คโนนแดงยิมครับน้ำเงิน มุมแดงก็พันกรนักชกกัมพูชาครับพันกรยังเดินครับ ได้ความความใหญ่ครับได้ความหนาครับ ขยับเข้าหาครับพันกรกระแทกยับไป เดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับซ้ายหนึ่งทีครับพันกร ครับโอ้เดินเดินมาเดินดุ่มๆครับแจ็คพยายามเตะตีนขวาหน้าครับสกัดไปหนึ่งที ติดเชือกแล้วครับพันกรนี่แหมได้จังหวะติดเชือกต้องหาจังหวะเข้าทำนะครับแหมก็ยังไม่มีจังหวะที่ดีที่จะเข้าทำนะครับ กดดันไปเรื่อยครับ กดดันจนกระทั่งแจ็คนี่ ออกอาการหมดแล้วครับก็จะเป็นทีของพันกรแล้วครับแต่ตอนนี้แจ็คยังไม่หมดครับแจ็คยังเหลืออยู่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับแจ็ค เขี่ยขาหน้าตลอดครับตอนนี้ พันกรพยายามจะเข้าครับนี่ครับเข้าผิดเหลี่ยมเนี่ยมันก็โดนแข้งนะครับ ดันไปเรื่อยครับ พันกรนี่ครับโอ้ยเตะสูงครับอ่านเดินก็โดนคืนด้วยแข้งมาอีกทีครับ ขยับไป มวยคู่นี้นี่อาจจะยังไม่ดุเดือดเท่าที่ควรครับ จังหวะนี้ครับวางแข้งไปทีครับ ขยับหาจังหวะหาช่องทำอยู่ครับสำหรับทางด้านของพันกรแจ็คปิ้นหนีออกมาครับ โยกไปพยายามจะเตะเจาะยางครับเจาะยางจะได้แหมเดินไม่สะดวกครับจะได้เคลื่อนไหวได้ช้าลงครับ กดดันไปเรื่อยครับทางด้านของนักชกนี่ครับอุดยิงหมัดไปหนึ่งทีครับโอ้โหเต็มเต็มเหมือนกันครับ กดดันไปครับแหมเริ่มเริ่มได้ใจแล้วครับพันกรตอนนี้อ่าติดติดมุมสามเหลี่ยมสับไปทีครับอ่า ด้านของแจ็คนี่ก็ปิ้นตัวออกมาได้ครับ ต้องกดดันไปเรื่อยครับสำหรับพันกร ต่อยหนึ่งสองครับ นี่ครับจังหวะนี้กระแทกแย็บฝับเอาหล่นเลยครับโอ้โหศอกเดียวเท่านั้นครับ โอ้ศอกซ้ายเอาอาซ่าเลยครับโอ้โหนอนอ้าซ่าตาหลับพิมพ์เลยครับ โอ้โหศอกซ้ายครับ แม่ แกเหมือนจะไม่เดือดครับนี่ครับโอ้โหแจ็คครับ ก็มาดิครับแม่ ตอนหมดยกแรกครับก็มาดิครับ ดูภาพช้าครับ เกมนี้ไม่เห็นครับกระแทกนี่ครับโอ้โหฟันไหมครับ ศอกซ้าย โอ้ฟันเสร็จแล้วทางด้านของนักชกกัมพูชาครับพันกรนี่ครับโอ้โห เต็มกระโดงคางครับเต็มกระโดงคางโอ้โห นี่ครับปักเขาให้เต็มกระโดงคางครับลูดเลยครับ โอ้นอนอ้าซ่าเลยครับ โอ้พันกรนอนอ้าซ่าเลยครับ มาเรียบร้อยครับ นักชกไทยของเราครับแจ็คหน้ากากเสือครับแจ๊คโนนแดงยิงครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของพันกรนักชกชาวกัมพูชาด้วยศอกซ้ายนะครับในยกที่สองครับแม่เด็ดขาดจริงๆครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ